สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะนำเสนออาหารอินเดีย ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นอาหารที่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบรับประทานกันเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เขาจะทำเป็นอินเดียฟิวชั่นซึ่งจะไม่ฉุนเฉียวนะคะ เท่ากับอินเดียแท้ๆ แล้ววันนี้นะคะเสน่ห์ไทยแท้ของเราก็จะนำเอาเครื่องแกงมัสมั่นซึ่งเป็นเครื่องแกงที่ป้อเชื่อนะคะว่ามีต้นตำรับมาจากประเทศอินเดียค่ะ มาผสมผสานทำให้มีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ไหนๆเราจะไปทำอาหารอินเดียกันแล้วเนี่ยเราไปรู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่บางครั้งคุณผู้ชมสามารถเอามาทาผิวก็ได้นะคะ หรือว่าเอามาปรุงอาหารก็ได้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ สีก็สวยด้วย สมุนไพรตัวนั้นชื่อว่าขมิ้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา Enchanting Knowledge เสน่ห์ไทยให้ความรู้กับฮันนี่ค่ะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ พร้อมเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้ฮันนี่จะพาคุณผู้ชมไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พาไปเที่ยวเมืองภารตะดีไหมคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะ ประเทศนี้มีประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะวัฒนธรรมการกินนะคะ ที่มีรูปแบบเฉพาะตัวและไม่เหมือนใครเลยทีเดียว อาหารอินเดียส่วนใหญ่นั้นจะมีส่วนผสมของสมุนไพรมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสมุนไพรที่จะพาไปรู้จักในวันนี้ เป็นสมุนไพรที่เป็นส่วนผสมในอาหารอินเดียเกือบทุกชนิดเลยค่ะ ซึ่งสมุนไพรที่ว่านี้ก็คือขมิ้นนั่นเองค่ะ ขมิ้นหรือ turmeric เป็นพืชที่มีเหง้าในวงเช่นเดียวกับขิงและข่า เชื่อกันว่าถิ่นกำเนิดของขมิ้นนั้นน่าจะอยู่ในอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นถิ่นที่ใช้ขมิ้นค่อนข้างแพร่หลายนะคะ ในทางอายุรเวทของอินเดียก็ใช้ขมิ้นในการรักษามาหลายพันปี ต่อมาขมิ้นก็ได้ค่อยๆ แทรกซึมสู่ภูมิภาคอื่นๆค่ะ โดยในศตวรรษที่ 13 นะคะ ขมิ้นได้แพร่เข้าสู่ยุโรปโดยพ่อค้าชาวอาหรับ ซึ่งต่อมาฝรั่งก็ต่างหันมาเลื่อมใสสนใจสมุนไพรชนิดนี้มากขึ้น ได้มีการทำวิจัยมากมายนะคะ แล้วก็พบว่าสารเคอร์คิวมินในขมิ้นนั้นมีสรรพคุณทางยาเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันเลยล่ะค่ะ ร้านอาหารเพื่อสุขภาพในตะวันตกก็นำขมิ้นที่เป็นแคปซูลมาวางขายให้กับลูกค้ามากมายนะคะ และสำหรับประเทศที่เป็นแหล่งผลิตขมิ้นนั้นก็อยู่ที่อินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน เฮติ และก็จาไมกาค่ะ สำหรับชนิดของขมิ้นที่นิยมนำมาใช้โดยทั่วไปก็คือขมิ้นชัน มีเหง้าขนาดเล็ก ผิวสีน้ำตาล เนื้อเป็นสีเหลืองเข้ม คนอินเดียใช้ขมิ้นชันเป็นเครื่องเทศมาตั้งแต่โบราณ เช่นผงกะหรี่ก็มีขมิ้นเป็นส่วนผสมสำคัญ ในขณะที่เครื่องแกงในครัวอินเดียหลายอย่างก็ใช้ขมิ้นเป็นตัวชูรสชูโรงนะคะ ทั้งนี้ชาวภารตะยังใช้ขมิ้นเป็นเครื่องหอม ผสมน้ำสำหรับล้างมือ และด้วยกลิ่นที่หอมฉุน เนื้อมีสีเหลือง ซึ่งถือเป็นสีมงคลของชาวมุสลิม ขมิ้นจึงถูกใช้ในพิธีกรรมต่างๆ แบบมุสลิม เช่น ใช้ทาหน้าเจ้าสาวในพิธีแต่งงาน หรือนำขมิ้นทาตัวคนตายก่อนอาบน้ำศพเป็นต้น ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชาวมุสลิมก็จะใช้ขมิ้นในงานแต่งงานเช่นเดียวกันนะคะ ขณะที่บาหลีค่ะใช้ขมิ้นย้อมข้าวเหนียวให้เป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ แล้วก็แต่งเป็นกรวยประดับประดาให้สวยงามทำเป็นเครื่องบูชาอย่างหนึ่ง โดยเชื่อว่าขมิ้นนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวมาลายูแต่โบราณก็จะเคี้ยวขมิ้นแล้วก็บ้วนไปรอบๆบ้านนะคะ บางคนก็ใช้ขมิ้นทาท้องเด็ก เพื่อปัดเป่าภูตผีปีศาจไม่ให้กล้ำกลายทำร้ายเด็กน้อยนั่นเองค่ะ และบทบาทสำคัญอีกอย่างของขมิ้นก็คือ เป็นสีย้อมสีเหลืองนั่นเองค่ะ ชาวอินเดียนิยมใช้สีเหลืองของขมิ้นมาย้อมผ้าและไม้ หรือใช้เป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาติ ใส่ในข้าว เครื่องดื่ม โยเกิร์ต น้ำสลัดเป็นต้น แต่เดิมขมิ้นถูกเรียกว่า Indian Saffron เพราะเวลาใช้ในการแต่งอาหารจะให้สีเหลืองออกแสดหน่อยๆ คล้ายสีของหญ้าฝรั่นค่ะ แต่ว่ามีราคาค่อนข้างถูกมากกว่า คนส่วนใหญ่จึงนิยมนำมาใช้แทนหญ้าฝรั่นนั่นเอง ส่วนสำหรับคนไทยก็ผูกพันกับขมิ้นไม่น้อยเหมือนกันนะคะ เพราะนอกจากจะนำมาทำอาหารแล้ว ปรุงเป็นยากิน แล้วก็ทำเป็นยาทาแล้วนะคะ หญิงสาวหลายคนก็ใช้ผงขมิ้นทาประทินผิวหลังอาบน้ำเพื่อให้ผิวสวยงามนะคะ ทั้งยังสามารถใช้ทาแก้อาการคันและอักเสบที่ผิวหนังจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของฮันนี่ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ คราวหน้าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารอะไรมาฝากกันอีกนั้นต้องคอยติดตามนะคะ ช่วงหน้าเช่นเคยค่ะ พี่ป้อมีเมนูอร่อยมาฝากกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสนุกกับการทำอาหารอินเดียกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำอาหารอินเดียแบบอินเดียแท้ๆได้เลย เพราะบ้านเราก็ไม่เหมาะสม แล้วก็รสชาติเนี่ยของคนไทยยังต้องมีรสชาติจี๊ดจ๊าดนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่ไม่เหมือนกับอินเดียสักทีเดียวถึงจะรับประทานกันได้อย่างสะดวกค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะทำมัสมั่นแกะในโยเกิร์ต ความรู้สึกของอินเดียยังอยู่นะคะ เพราะเรา cooking ในโยเกิร์ต โยเกิร์ตเนี่ยเป็น ตัวแทนของครีมอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์แล้วก็อ้วนน้อยหน่อยนะคะ ในอีกหนึ่งจานที่เราจะมารับประทานพร้อมกันเนี่ยก็คือ Curry ผักอันนี้จะเป็น vegetarian เลยนะคะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเราก็จะหันมาทำตัวมัสมั่นแกะในโยเกิร์ตก่อนนะคะ
Quiero que me sepulten al lado de mi padre, para que nunca más de él pueda separarme. Existirán mil cosas que yo quiero contarle y así poder llevar un recado de mi madre. De todita mi infancia siempre de recordar, no más faltó mi padre y la vida no fue igual, siendo que de la vida mucho hay que disfrutar, porque el día que te mueras nada te has de llevar.
เครื่องปรุงเนี่ยของอินเดียเขาเนี่ยก็จะมีสมุนไพรคล้ายๆกับบ้านเราดังนั้น วันนี้นะคะเราก็เลยจะใช้เครื่องแกง ซึ่งเป็นเครื่องแกงมัสมั่นเราจะใช้วันนี้ประมาณ 1 ช้อนชาผสมด้วยโยเกิร์ตนะคะ คนเครื่องแกง มัสมั่นให้เข้าไปกับโยเกิร์ตก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ส่วนอื่น ส่วนผสมอื่นๆนะคะก็จะมี มะเขือเทศสับนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ อยู่ที่คุณผู้ชมจะชอบ เพราะว่าป้อชอบรสชาติมีเปรี้ยวๆนะคะ มีขิงสับ ขิงสับเนี่ยก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ มาซาล่า 1 ช้อนชา ฝั่งนี้ก็จะเป็นคิวเมนหรือยี่หร่า 1/4 นะคะ ช้อนชา เกลือป่นเนี่ยชิมรสดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปนิดเดียวก่อน แค่พินช์หนึ่งก็พอค่ะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวพอมันเข้าเนื้อกันแล้วปรุงอีกทีนึงก็จะสามารถใส่เกลือเพิ่มได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป มีกระเทียมบุบๆนะคะ ประมาณ 4-5 กลีบ แล้วก็ chili powder หรือว่าบ้านเราจะใช้พริกป่นเลยก็ได้
Te has de llevar.
คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันกับโยเกิร์ต เมื่อมันเข้ากันดีแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะนำตัว lamb วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ค่ะ ชอบ shoulder นะคะ มันก็จะมีติดมันนุ่มนิดนึง แล้วก็หรือถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบ จะเป็นตัว lamb cutlet เลยนะคะ เอาตรง fillet เลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้ shoulder นะคะ หั่นสไลด์ประมาณ 1 ถ้วยถึง 1 ถ้วยครึ่ง คลุกเคล้าในส่วนผสมให้เข้ากัน
Mi infancia siempre de
ถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะคะ ก็อยากจะให้หมัก lamb นะคะ ปิด wrap ให้แน่นเข้าตู้เย็นเอาไว้สักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลามากมีแค่ครึ่งชั่วโมง คุณผู้ชมก็พยายามคนแล้วก็บี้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 นะคะ นวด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 ให้เครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อ lamb ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ คราวนี้นะคะคุณผู้ชมก็นำกระทะตั้งไว้บนเตานะคะ เราจะนำหัวหอมใหญ่หั่นเป็นสไลด์สไลด์บางๆนะคะ แล้วก็มา sauté หรือว่าเจียวลงไปในน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไป ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ
El día que yo me muera, no
เจียวหอมไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ คราวนี้เราหันมาทางส่วนผสมที่2นะคะ ก็จะมีแอปริคอตแห้งนะคะ มี cinnamon stick แล้วก็ตัวนี้เป็นมายองเนสหรือว่าจะเป็น sandwich spread ที่คุณผู้ชมมีอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะ ที่เขาผสม pickle มาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เนี่ยเราจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ไม่ต้องบางมากแต่หั่นเป็นสี่ก็ได้ เราใส่ไปเนี่ยเพื่อจะให้มี texture ของความหนึบหนับ ในขณะเดียวกัน เราก็จะได้กลิ่นหอมแล้วก็ความหวานนะคะ จากตัวผลไม้แห้งตัวนี้เป็นแอปริคอต
Al lado de mi padre, para que nunca más
คราวนี้หอมของเราก็เริ่มมีสีสันนะคะ
existirán mil cosas.
เราต้องการให้มันมีสีเพิ่มขึ้นอีกสักนิด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะเปิดอีกเตาหนึ่งนะคะนำกระทะมาตั้งพร้อมกันเลยนำน้ำมันเทลงไป ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ
De recordar.
แอปริคอตแห้งที่เราเตรียมไว้ลงไป มายองเนสหรือ spread ลงไปผัด
La vida mucho hay que disfrutar.
เอาละค่ะหัวหอมของเราก็เกือบได้ที่แล้ว เราก็นำ lamb ที่เราหมักเอาไว้ได้ที่นะคะ มาเทใส่
Al lado de mi
หรี่ไฟลง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน
Existirán mil cosas que yo quiero contarle y así poder llevar.
ปล่อยให้มัน cooking ไป หัวหอมที่เรา sauté ไว้ก่อนเนี่ยมันจะไปผสมผสานกับเนื้อแกะที่เราหมักไว้พร้อมกับโยเกิร์ตเรียบร้อยแล้ว หันมาทางนี้
El día que yo me muera, no quiero que lloren, que traigan mil botellas.
ถ้ามันเริ่มงวดนะคะคุณผู้ชมสามารถเติมน้ำสุกลงไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องเติมเยอะเราต้องการให้เป็นคลุกคลิก
Porque esas son canciones.
เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำตัวเนี่ยค่ะแอปริคอตหรือว่าผลไม้แห้งนะคะแล้วก็ตัว spread ที่เราผสมกับน้ำมันผัด พร้อมทั้งตัวอบเชยนะคะ
Faltó mi padre y la vida
ใส่ลงไป สุดท้ายผสม
de la vida mucho hay.
คราวนี้ตัวแอปริคอตก็จะมาทำหน้าที่ เพิ่มความจัดจ้านนะคะความหอมแล้วก็มี texture ที่หนึบหนับอร่อยจริงๆค่ะ
Quiero que me
มัสมั่นแกะในโยเกิร์ตของเราก็เสร็จแล้ว กลิ่นน่ารับประทานมากเลยอร่อยด้วยนะคะ เทใส่จาน
Existirán mil cosas.
coriander หรือผักชีไทยนะคะโรยเล็กน้อย แล้วก็งามๆสักสองช่อ ชื่นใจค่ะมัสมั่นแกะในโยเกิร์ตรับประทานกับข้าวร้อนๆนะคะจะเป็นข้าวบาสมาติกหรือว่าจะทานกับโรตีหรือว่านานก็ได้ค่ะ
De todita mi infancia, siempre de recordar.
สำหรับจานที่ 2 ในวันนี้นะคะเราจะทำ Curry ผักนะคะผักของเราวันนี้เนี่ยจะมีข้าวโพดจะเป็นข้าวโพดหวานซึ่งคุณผู้ชมก็ควรจะนึ่งหรือว่าต้มเอาไว้นิดนึงนะคะเพื่อให้มันสุกชั้นหนึ่งก่อนมีผักตัวที่ 2 ก็คือตัวพีซเนี่ยค่ะถั่วลันเตานี่ก็อร่อยหวานแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะผักต่อไปก็คือมะเขือเทศนะคะแต่เราจะใช้มะเขือเทศเนี่ยนิดเดียวเองมีหัวหอมใหญ่มีพริกชี้ฟ้าสับนะคะแล้วก็มีผักชีไทยเครื่องปรุงของเราก็มีพระเอกนี่ค่ะเราจะนำเอาเครื่องแกงแดงนะคะของ Mae Ploy เนี่ยมาผสมผสานก่อนอื่นเราจะน้ำมันลงไปก่อนเลย น้ำมันประมาณ 1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะหรือ2ช้อนโต๊ะก็ได้เพื่อไม่ให้กระเด็นเราก็จะนำหัวหอมใหญ่ที่เราหั่นหรือว่าสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปก่อนนำร่อง เพราะไหนๆเขาเป็นหัวหอมให้เขานำร่องไปก่อนนะคะ ผัด นำมะเขือเทศ สับนะคะ อันนี้ลูกเดียว ลงไปซอเท่ด้วยเครื่องแกงแดงของเราวันนี้เราใส่ช้อนชาไม่ต้องพูนนะคะช้อนชาเดียว ขมิ้น คิวเมนหรือว่ายี่หร่า ลูกผักชี กระเทียมนะคะกระเทียมบุบ 4-5 กลีบ กลิ่นเริ่มดีแล้วนะคะ สังเกตนะคะยังไม่ใส่พริกชี้ฟ้าค่ะเพราะว่าคราวนี้จะฉุนจัดมาก ถ้ามันเริ่มแห้งนะคะคุณผู้ชมก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะนำพริกชี้ฟ้าสับนะคะอันนี้คุณผู้ชมสามารถใส่ตามความชอบได้นะคะสัก2เม็ดก็จะพอแล้วแต่ถ้าเป็นคนซู่ซ่ามากก็ใส่เยอะหน่อยได้ ตามด้วย ถั่วลันเตา เราจะปรุงรสเล็กน้อยนะคะด้วยเกลือ ไม่ต้องเยอะมากนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง เมื่อทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำข้าวโพดหวานที่เราต้มไว้แล้วเนี่ยค่อยๆวางลงไป นะคะ พยายามกลับข้าวโพดคลุกเคล้ากับเครื่องนะคะให้ตัวข้าวโพดเนี่ยมันคลุก กับน้ำ เครื่องปรุงของเราให้ทั่ว ก่อนเราจะยกขึ้นนะคะนำมะนาว1ซี่ บีบลงไป ผักชีนะคะ โรยลงไป ผัดไปด้วยเลยค่ะอันนี้ แล้วก็ปิดไฟ Curry ผักของเรานะคะเสร็จไม่ยากเราจะเก็บความกรุบกรับของ เจ้าตัวข้าวโพดไว้ไม่ต้องให้มันสุกเยอะเพราะว่าเราต้มมาแล้วนะคะชั้นหนึ่งเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำเรียงในจานที่สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ Curry ผักของเรานะคะทำได้ไม่ยากเลย มีกลิ่นหอม มีความกรุบกรับของผัก มีประโยชน์มากๆนะคะสองอย่างเนี่ยเป็นอาหารอินเดียที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ จะรับประทานต่างหากหรือรับประทานร่วมกับตัวแลมที่เป็นมัสมั่นในโยเกิร์ตก็ได้ รับประทานกับนานหรือว่าโรตีก็ได้นะคะ อาหารอินเดียเนี่ยเมื่อผสมผสานกับเสน่ห์ของไทยแล้ว รสชาติเนี่ยก็จะไม่จัดจ้านหรือว่าไม่ฉุนมากนะคะ แต่ว่ามีความเปรี้ยวความเค็มความหวานเนี่ยเพิ่มเติมจากความเป็นอินเดียมาเป็นของไทยค่ะ รับรองค่ะคุณผู้ชม ใครๆในบ้านคุณผู้ชมต้องติดใจแน่ๆเลยนะคะ แล้วถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรของวันนี้นะคะ หรือว่าวันไหนก็ตามเนี่ยเขียนมาขอเราได้ทางอีเมล address ข้างล่างนี้แล้วเราจะส่งไปให้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ